ส,นะสวัสดีคุณผู้ชมวันนี้มาที่องค์การสะพานปลาเจริญกรุง58นี่ข้างหลังดิฉันวิวหลักร้อยล้านฝนไม่รู้จะตกหรือเปล่ปาถ้าตกก็ไหลสดท่ามกลางสายฝนเลยนี่มานี่ตกกระจายเลยคนรอคิวเป็นพันร้านเจ้าพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันแต่คนรอคิวเป็นพันเจ้าของหล่อชิบหายยังหนุ่มอยู่เลยแล้วเนี่ยขจัดอันนี้มาเนี่ยแล้วก็เตาม,มาแค่เนี้ยตอนเนี้ย,าม,ย,าม,ยมาตั้งหลายตัว อะไรก็ไม่รู้เนี่ยน่าจะเป็นแานงๆใส่ลงไปเลยนะนีปูอะไรก็ไม่รู้ใส่ไปก่อนก็แล้วกันนะใส่ไปก่อนก็แล้วกันหัวละห้าร้อยเก้าเก้าอย่างกับว่าแจากฟรีนี่ตานี่เนี่ยมาเสิร์ฟเนี่ยเจ้าของรวยเป็นพันล้านเนี่ยอายุเท่าไหร่เธออายุเท่าไหร่ยี่แปดจองหน้าหนอยให้คนดูว่าโคตรเก่งโคตรทะเลโคตรเก่งนี่แหละเออน้ำจิ้มอยู่ไหนเจ้าเธอ ล้วดูสิเนี่ยเอาตะอย่างยักษย,ยักเท่านั้นเน่ยเก๋พรีเมียมแล้วให้เตามาเตาเดียวอะ่ะเนี่ยให้เตามาเตาเดียวคุณผู้ชมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนมารอคิวเป็นพันทั้งๆ้งที่เพิ่งเปิดได้ที่เดียวเพราะวิวไงบรรยากาศตรงนี้ดูสิเนี่ย amazing in Thailand วิวสวยที่สุดในโลกอาหารหลักร้อยอะ่ะ แต่วิวมันหลกักแล้นแล้วยิ่งมาเห็นวัตถุดิบโอ้โหนี่มันโคตรพรีเมียมเลยคือโคตรพรีเมียมเลยอ่ะคุณผู้ชมแล้วเด็กเสิร์ฟที่นี่โคตรน่ารักเลยเมาอะเอาน้ํอะไรพี่บบกเมื่อมาทุกอย่างกันแล้วกัน <laughs> มันมาแบบนี้เลยค่ะโคตรน่ารักเลยที่เด็กเสิร์ฟที่นี่อ่ะนี่อ่ะระหว่างนี้ก่อนที่ฟ้าจะเบิกก่อนที่ฝนจะเทลงมานี่นี่นี่คุณผู้ชมเออนี่ค่ะ เขาขายดีจริงๆไงเนี่ยคนรอคิวเป็นร้านเนี่ยเราดื่มน้ำไปตลอดระหว่างที่ยังไม่สุกโอ้โหน้ำยังอร่อยเลยอ่ะแค่น้ำเนี่ยยังอร่อยนะขวบละห้าเก้าเก้าหนูห้าเก้าเก้ามีอะไรอีกไม่ลูกหรือว่าเสร็จห้าเก้าเก้าจบเลยมีข้าวเซอร์วิสชาร์ตไหมข้าวแบบมีไหม 68นิดคุณผูเชอมาเลยมาสองคนตีเป็นพันสามแต่กินลงไปเป็นหมืน่นแล้วดูน้ำจิ้มเขาจะเนี่ยโหน้ำลายสอโอย้ยังไม่ทันกินแค่เห็นน้ำจิ้มฉันก็น้ำลายสอแล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาสุดยอดคือน้ำจิ้มเนี่ยมันเซ็เมันเซฟมามอันนี้สุหรอย่างลุงแล้วให้เตาแค่นี้เอาเตามาให้อ,อามาอกันโอ้โหมือเอามาอีกแล้วอีกนี่ มึงจะให้กูแดกน้ำจิ้มแทนข้าวเลยเหรอมึง <laughs> ทำไมมึงน่ารักอย่างนี้วะกูสมควรตีมึงเลยนเนี่ยโคตรน่ารักเลยมึงอ่ะโอ้โหใชเอาน้ำ <laughs> <laughs> มามันไอ้นี่แหละ <laughs> <laughs> โอ้โหมันโคตรน่ารักเลยอ่ะ <laughs> ใช่แล้วดูมันเอาน้ำจิ้มมาให้แด๋โอ้โหมึงโคตรน่ารักเลยอ่ะ <laughs> นี่อ่ะแต่ต้องอ่ะ <laughs> โ,อโ,โอ้โหเออ มึงจะมารออะไรเทลงไปเลยนี่เธอกลับไปเลยเมืองเออโอ้โหคุณผู้ชมไม่แปลกใจเลยว่าทําไมคนมารอเป็นพันทําไมเขาถึงเชื้อโคเทเลยกย็มันโคจริงจริงก็ดูปลาหมึกเนี่ยมันโคจริงจริงเลยดูนี่เช่นเนี้ยนี่ก็โคจริงจริงเลยเนี่ยแล้วดูเช่นเนี้ยนั่งให้มานะเนี่ยโอ้โหเ <c oughs> <c oughs> นี่ยโคจริงจริงเลยนี่มันมันกงก้อนใช่ไหม,ไมไนี่นี่คืออะไรคุ <c oughs> ยหล่นคุยหล่นคุยหล่น แล้วมึงเอาตามาแค่เนี่ยแลแ้วที่เก้าขอมานเยอะๆแ,แล้วมันไม่ตามไม่พอเอาตามไปอันเึ้งนี่ฮะมันกระโดดนนี่คุณผู้ชมว้าคยุคยหลน่นคุยหล่นมันจะกลายเป็นชั้นทรมานสะพี้ทำไมมันเป็นอย่างเนี้ยสดเกิน,น,กนมี หยิบแล้วไปเข้าควรนังแกอย่าไปหยิบไปเดี๋ยวคนเขาด่านะมึงคนดูกูเยอะเขาด่าหาว่ากูสกมกอืมนี่คุณผู้ชมโอ้โหทีนี้ไม่แปลกใจแล้วล่ะทําไมเขาถึงเรียกว่าโคตรทะเลเพราะอะไรหรึเปล่าฉันสงสัยป่ะทําไมคนมันเนี่ยจะว่าถูกก็ไม่ได้ถูกอ่ะห้าร้อยเก้าเก้ารวมน้ำํำรวมขนมมันมันก็สองคนพันสามแหละแต่พอไม่เห็นอย่างนี้อ๋อเข้าใจแล้ว ก็นนนี้มันเป็นหมื่นไงแล้จ่ายแค่พันสามมึงเอาไปกล้จ่ายแค่พันสามมันโคตรจะคุ้มเลยอะ่ะด้านนี้ใครมยายำเองนะคะคุณผู้ชมเนี่ยหอยนางลมเนี่ยแล้วเขาก็มีเครื่องเนี่ยเห็นไหมสุดยอดฉันเห็นกค่น้ําจิ้มเขาว่าฉันจะน้าลายไหลลวคุณผู้ชมดูฉันเนี่ยโอ้โหแล้วดูน้ําจิ้มเขาฉันเนี่ย,ยไอเจ้าของโคทะเลแกต้องขยายสาขาไปทั่วประเทศเพื่อคนไทยทั้งประเทศได้กินของแกเข้าใจไหม กูสง่งกูส่งสารคนมานั่งคอยรอคิวเป็นพันเนี่ยฉันเด้งอกมาเขาฟ้องเันบอกเลยแม่หนูนั่งรอมาสามชั่วโมงยังไม่ได้กินเลยไม่ด่าแค้นหนูได้ไม่แปลกใจคุณผู้ชมแล้วดูฉันเนี่ยคือมันคุ้งไงไม่กินเมืนหนึงแล้วจ่ายพันสามเ่ะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเออไหนเต่าเมืองเต่าได้ยัง ใจเยนนะคพี่ออไอน,นี้ก็เจ้าของแน่เลยงงเฮงมันออก <c oughs> เชฟเหรอเชฟหล่อขนาดนี้เลยเหรออูเชฟร้านนี้โคตรหล่อเลยครับ <c oughs> โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมม้าน,นีถ้าเราไปกินเน่ียเยวาวราชนี่นะสามร้อยนะนี่ดุกุ้งขนาดเนี้ยโอ้โหมันไม่ใช่แบบไม่แปลกใจเลยทำไมเฮ้ยมึงขายเอาสังคมหรือขายเอารวยวะมึงขายเอาสังคมใช่ไหม มันอร่อยอร่อยชิหายเลยเนี่ยมันหอมมันหวานแล้วมันมีกลิ่นสมุนไพรกับยาจีนสุดยอดฉันเกลียดที่สุดก็คือเวลาไปกินวุ้นเส้นแล้วมันใส่ซีอิ๊วเยอะๆนะกินซีอิ้วมันกรดๆไงแต่เนี้อร่อยมากพี่ฉันยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มเลยจิ้ได้เลยเนี่ยแล้วเราจิ้มน้ำจิ้มซีฟูดอย่างนี้นะอร่อยอร่อยมากฮะ พี่อร่อยจริงกินหรือยังกินแลยยังคุณบอกคุณเส้นอร่อยชิมหายอร่อยที่สุดในโลกอร่อยอร่อยอร่อยโอ้โหไม่แปลกใจเลยพี่ตอนแรกบอกทีพวกนี้มันทําไมต้องมานั่งกิววะเศรษฐกิจจะไม่ดีแล้วมึงมันนั่งรอสามชัม่วโมงมึงไม่มีงานทํากันเลยไงเออมันคุ้มไงกินเป็นหมื่นแล้วจ่ายแค่ห้าเก้าเก้าเนาะรวมขนมหกร้อยห้าสิบแบบตีเป็นค้าหกร้อยห้าสิบ มันบอกมาเท่าไหร่ว่าจำไม่ได้แล้วหกร้อยหาสิบง่ายๆอ่ะคุ้มจะตายนะเพราเรากินเป็นหมื่นนะเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะมาเลยพี่อร่อยไหมอร่อยมากมากินกี่ครั้งแล้วเหครัลอมีความสุขไหมมองกล้องมีิฮาม์เลยมีเนิฮหาแปลว่าฉันรักคุณมองก้้องทางตาหวานๆโอ้โหเขาเพิ่งเปิดใหม่โคตทะเลเนี่ยอยู่ที่ จเจร 5, ิญกรุง5-8เนี่ยติดแม่น้ําเลยแล้วตรงนี้เขาคือองค์การสะพานปา่าเดินเยอะมาสุดซอยติดแม่น้ําเลยแต่เขาขายตอนเย็นนะคุณผู้ชม5โมงเย็นถึงจะเปิดร้านขายถึงเที่ยงคืนแหละนี่ก็เพิ่งเปิดได้อาทิตย์เดียวเองนะเขาซักเซ็นะาเขามีสาขาหนึ่งสุขุมวิท70ใช่ไหมลูกแล้วมามา,มาเปิดตรงเนี้ยสาขาที่สองแต่แัน,นกําลังเจ้าของโคะเลยมึงเปิดให้ทุกห้างเลยคนจะได้แดกได้ทุกห้างมาเลยลูกนี่อะไร <ม>ว้าวอาหารญี่ปุ่นก็มีค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ยโหดูสิจานนี้ถ้าเราไปกินนะไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นจานเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีแล้วนะต้องมีแล้วนะคุณผู้ชมห้าร้อยบาทนะแบบอลลคาร์นะแบบอลลคาร์นะร้านอาหารญี่ปุ่นอะอันนี้มันเจ้าของมันเจ้าของโคจเละอ่ะมันเป็นคนหนุ่มนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ดูอ่ะอายุป,ประมาณสามสิบกว่าแล้วหน้าตาดีแบบ พระเอกเกาหลีเลยอ่ะโคตรหล่หอ,หลอเลยอ่ะคือแบบไม่คิดเลยว่ามันจะหล่อและจิตใจมันจะดีด้วยอ่ะคือมันถ่ายเอาสังคมมันไม่ได้เอาเปรียบผู้บริโภคนะเนี่ยคุณแม่เห็นอย่างนี้นะคุณแม่เชียร์เต็มที่เลยเนี่ยใช่ยิ่งเส่ทำไมมึงจิตใจหล่ออย่างนี้เหรอเมื่อก็้นั่นแหละลเจ้าของร้านโคตรทะเลหันหน้าให้คุณผู้ชมดูหน่อยหล่อไหมคุณไม่รผู้ชมหล่อ,อกว่าแจ็คสันหวังคู่แข่งแจ็คสันหวังรู้จักแจ็คสันหวังไหมเนี่ย ทำไมฉันปักประเทศหลอ่อเพราะอะไรป่ะเพราะฉันเห็นโดยเอาของดีๆมาขายมาขายให้คุณผู้ชมใช่ไหมก้าว <9 S 2> เนี้ยไม่ได้กําไรนะจะบอกคุณผู้ชมเลยแก่ปลากินนอ่ะกุ้งเนี่ยกุ้งของเขาเนียกุ้งยักษ์เลยนะไปซื้อที่ตลาดเนี้ยอันนี้กุ้งหกตัวโลนะหกตัวโลนะไปซื้อตลาดโลนี่สี่ร้อยห้าสิบนะคุณผู้ชมแล้วก็าขายหัวละห้าร้อยเก้าก่าคุณผู้ชมคิดตูกันแล้วกันเนะี้ยแล้วดูน้ําจิ้มเขาอ่ะขนาดนี้อ่ะคือเขาแบบนี่ค่ะ ที cues, HD, example, ่แม่บอกรอกับแจ็คสันหวังบ้านอะไรเพราะว่าเขาเป็นผู้ให้ไงคือขายเอาสังคมไงคือมาดูด้วยตานี้ไงก็ไม่มีกําไรหรอกไม่มีกําไรหรอกเพราะว่าแล้วเขาทำอร่อยกุ๊กเขาเก่งอ่ะกุ๊กเก่งมากเลยใช่ยังมีปลาอีกนะฮะแล้วปลาที่นี่ให้เป็นตัวเลยใช่ไหมลูกเป็นปลาที่แบบแบบเอาไปทําปลาลาดพริกอะไรมีไหมเออเป็นปลากระพงอ่ะจะเอาลาดพริกปลาสดๆเป็นๆเลยแล้วก็เขาไม่ได้แบบว่าให้มาเป็นวิญญาณเป็นชิ้นๆให้มาคนละตัวเลยอ่ะ แล้วตัวหนึ่งเราไปกินที่อื่น3ามรอยหสิบนะนี่เขาว่าโอ้โหมาเลยก็ทะเลเปิดได้กี่วันแล้วลูกเปิดมา,ดอมาสองอาทิตย์เองต่อไปหนูฟังแม่นะลูกปากฉันพะล่วงนะปากพะล่วงต่อไปเธอจะต้องเข้าตลาดหลักครับเป็นคู่แข่งของตีน้อยมีเงินเป็นหมื่นล้านแล้วเธอจะต้องขยายสาขาให้คนทั่วประเทศได้กินอาหารของเธอเป็นหมื่นสาขาเหมือนตีน้อยปา,ปากแม่ศักดิ์สิทธิ ปากพระล่วงพูดไรแล้วมันศักดิ์สิทร็จจำเอาไว้เป็นสักขีพยานทุกคนนะคําพูดฉันนะนะถ้าตาับใดแต่เธอยังมีความจะป้าเลยเอาให้กูเป็นเก่งด้วยทกเนเจอร์ของร้านครับจะมีที่เป็นปูเป็นร้านอ,อันนี้ใส่ลงไปใช่ไหมหแม่ใส่นะึกว่าจะมาให้ฉันย,า,ยากไไอยากใส่กันนี่ไงนี่ใส่ใส่ตรงกลางนี้ดีกว่ามามาไปทางนั้นเดินเดิไปทางนั้นมีกระเป๋านี่นี่นี่อยากจะใส่พิสูจน์ให้คุณผู้ชมเห็นไงว่า แล้วเราก็ใส่ตลอดเวลาแล้วเนี้ยเนี่ยบอกคุณผู้ชมเลยนะหกตัวโลนะโลในสี่ร้อยห้าสิบตามตลาดมันจะกัดใช่ไหมเนี่ยนี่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 แล้วก็แล้วก็คนกินก็มาตักเลยใช่คนกิน้ยควยนเนี่ยมันสดขนาดไหนอ่ะฉันนะกลัวมันเข้ากระโปรงฉันไงโอ้โหดูชิพหายเลยกุ้งที่นี่คือมันสดมากจนแบบว่ามันจะแบบทำให้ฉันตื่นเต้นตกใจเลยโอ้โหพอแล้วค่ะฮะ ไม่เอาฉันกลัวเป็นกัดฉัน <laughs> โอ้โหคุณผู้ชมเชื่อหรือยังว่านี่หลอกกระจ็กสันหวังอะ่ะเชื่อ,อยังนี่คือเจ้าของร้านนะยี่แปดเองใช่ไหมลูกโอ้โหเด็กสมัยนี้เก่งอะ่ะเจ้าของตีน้อยก็2ยี่แปดคนนี้ต่อไปจะเป็นเป็นหมาครับย้ากให้ฉันกินเสร็จเธอฉันเป็นคนนุณนายแล้วมึงอัดตังไปสองเตาแล้วก็ไม่ได้ย่าอะไรอย่างหมด ละฝนก็นจะมาละฟ้าก็จะเมืดแล้วหุยเนี่ยไม่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมมาเลยนะคะจริงๆมีปลาด้วยแต่เขาทําไม่ทันใช่ไหมปลาเอามารือยังคือทําไม่ทันเพราะแม่จริงๆโต๊ะตรงเนี้ยไม่มีนะแต่แม่บอกขอฉันถ่ายทําเพื่อฉันอยากให้เอซีที่ดูฉันเป็นร้านนะ่ะได้มีโอกาสมาก,กินแล้วก็อยากรู้จักเจ้าของไงแล้ววันนี้เรามาเห็นคนรุ่นใหม่อย่างเนี้ยเราว่าเราสมควรให้คนรุ่นใหม่ปกครองประเทศแร้นะจริงๆนะรอด้วยใจด้วยจิตใจดีด้วยอะ่ะ เขาไม่ดูถูกฉันเข้าให้เกียิฉันอุ้ยคุยยล่นอะไรอีกเนี่ยเอออุ้ยคุยยล่นใครใครหลุดเลยใครหลุดเลยนี่อุ้ยคุยยล่นคุยยล่นมันจะกระเด็นใส่ตาใช่ไหมเอาเอาใส่จานลูกเออเออใส่จานอุ้ยคุยยล่นไม่เคยย่างแมงดากินเลยอะพี่เพราะว่าอันนี้ไปซื้อเขาอ่้ฉันเห็นตามตลาดนะที่ฉันไปไปไลฟ์สดนะตลาดน้ำอุ้ยคว้ยล่น เข,เ,ขเขาเขาเขาแย่งกันตัวหนึ่งเขาขายร้อยห้าสิบนะพี่ยำยำไข่แางดาแบบนี้อันหนึ่งอนะร้อยห้าสิบนะวิมันจะกระเด็นเข้าตาฉันแล้วอาจจะบอดไหมเนี่ยวิคุย,อยรอนโอ้โหคุณผู้ชมดูสิเนี่ยโอ้โหแล้ววิวขนาดเนี้ยวิวขนาดนี้ต่อไปนะคุณผู้ชมจําคําพูดแม่ไว้นะเพราะฉันหกสมาเดี๋ยวก็ตายละแต่คนคน,คนนี้นะต่อไปนะคู่แข่งตีน้อยจาไว้นะเถอวิคุย,อยรอน คู่แข่งตีน้อยคู่แข่งตีน้อยเออ,อหูดูปลาหมึกสิคุณผู้ชมน่าก,กินมากดูปลาหมึกน่าก,กินมากเอ้เอมื่อกี้น้องคนน้ไปไหนจะได้ให้มันเอาอออ้อเด็กเซอร์บบบมึงมาเนี่มันเล่นเมือเถือนมาเนี้มายยออกไปจะได้เอาเอา,เอา,เ,อา,เ,อาเอาปลาเปอร์อะไรมามาตั้งอย่างไม่มีที่ตั้งมึงไปเอาปลามาเร็เลยมันเล่นเมือเถือยอยู่นั่นอะอันนี้คืออะไร อไม่จะได้นี่มาโชว์ฮะฮะยังดิงด้นอยู่เลยใช่ไหมอ่อาเนี่ยเอาให้คุณผู้ชมดูเนีย่ยคุณผู้ชมนนคือจะบอกว่าเขาโคตรทะเลเนี่ยขเขาเอร์จ,จริงๆแล้วมันถึงไม่แปลกเลยว่าทําไมคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิคุณผู้ชมดูจิเนี่ยถึงไม่แปลกใจเลยไงว่าทําไมอ่ะทําไมคนถึงมาเขานี่ยังไม่ได้ถ่ายข้างนอกคุณผู้ชมดูนะเข้ามานี่คนรอคิวเป็นพันเลยนะนี่เพิ่งเปิดได้สองอาทิตย์นะ โค้ดทะเลเอ่อจริงมีตะลึงตุงห้าแปดใช่แต่ว่ามีสาขาหนึ่งครับอยู่ที่บางนาสุขวิทอ่าสุขุมวิทเจ็ดสิบเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมาเลยห้าร้อยเก้าสิบบวกน้ำบวกขนมหกร้อยห้าสิบหกร้อยสี่สิบแปดหกร้อยห้าสิบ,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 บง่ายที่สุดแหละถูกจะไปหามาสองคนพันสามกินลงไปเป็นหมื่นแต่จ่ายแค่พันสามอะ่ะแล้วที่สำคัญอ่ะโอ้อโหมันอร่อยทุกอย่างอ่ะเนี่ยกุ้งอบเป๊ะเส้นก็อร่อยน้ำจิ้มก็อร่อยแล้วเนี่ยหอยหอยเนี่ยไม่ได้หอยคือ เ้าไปตักได้ไม่อันกินเวลากี่ชั่วโมงบอกคุณผู้ชมไม่จังการเวลาไม่จังการเวลาทำไมแกถึงชอบขายเอาสังคมไม่เอาเรียบเลยยังไงอยากให้แบบคนไทยกินของดีแล้วอ่นี่ไงหล่อชิบหายเลยหล่อไปทั้งหน้าตาหล่อไปทั้งหัวใจโอ้โหค่นหล่อเลยเขาบอกอยากให้คนไทยกินของดีๆเพราะอะไรเพราะว่าในช่วงเนี้ยวิกฤตเศรษฐกิจเนี้ยคนยากจนน่ะไม่มีปัญญากินอย่างนี้หรอกลูกเพจฉันดูฉันจะบอกแม่หนู หนูดูแม่แล้วหนูน้ำลายไหลอ่ะหนูมีความสุขละแต่ว่าหนูว่าไม่มีตังไปกินแบบแม่หนูเลยไปต้มปามีสำเร็จรูปมากินไปกับแม่ตอนดูแม่เลยดูย้อนหลังเราฟังแล้วแบบร้องไห้เลยเนาะบอกว่าเราชื่นชมจิตใจนายนะโอ้ยิ่งมองยิ่งหล่อไ้มึงโคตรหล่อเลยอ่ะยี่แปดอ่ะไม่ใช่กูพูดจากใจจริงไงคนคนนี้มันโกหกตอแหลไม่เป็นหลอกมานี่เลยที่รักมาเย็ยนตรงนี้น,น,นี่คนนี้เลยมึงเย็ยนตรงนี้เลย มึงรอใช่ไหมนี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่โอ้โหนี่ปลาอะไรคะอธิบายหน่อยค่ะปลาหงมึงติวครับอ่าแล้วก็นี่เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเอาบางส่วนออกอ่ะอาเอาเรียงเลยลูกคนดูจะดูเพราะอันนี้เราถ่ายไปแล้วเออออเออวางเลียงให้คุณผู้ชมดูเพราะว่าโต๊ะมันไม่พออ่เออไอระวังหกลูกเอาเอาเอาสวยๆเออนี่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 อ่ะมา นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวจะชิมชิมปลากระพงกัไหนว่าช้อนซ่อมไปไหนหมดนเอาฮะีบเนี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้ากาน,น,นี่เอาเขใช้ตะเกียบเลยลูก<ป>อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวจะกินตะกองอินเสิร์ตหนยค่เขาให้เป็นตัวนะอันนี้ถ้าเราไปกินยวเยาวราชรือกินพัตคารจีนหรือตามโรงแรมเนี่ยตัวหนึ่งสามรอยห้าสิบนะคุณผู้ชมอืม หวานเจี๊ยบเลยอ่ะอุ้ยเหงื่อเข้าตาคุณผู้ชมอินเสิร์ตในตาก,กล้องหวานเจี๊ยบเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยโอ้โหอ,อ,อร่อยมากหนูโชคดีมีพ่อครัวเก่งนะใช่ครับเก่งมากเลยอ่ะคุณผู้ชมจะบอกเลยว่ารสชาติถ้ามิชลินมานะ ได้มิชลินแน่เลยมิชลินต้องมามิชลินต้องเข้าไงคุณผู้ชมมิชลินต้องเข้าแม่แสบตาเพราะว่าเหงื่อมันเข้าตาแล้วแม่ทาติดกาวขนตาไงกาวมันจะเข้าตาแล้วมันแสบกลับกลับเร็วลูกเดี๋ยวไหม้หมดคุณผู้ชมถ้ามิชลินมามิชลินต้องเข้าสําหรับแม่ลีนาวันนี้มานะมีความสุขมากเลยพ่ออะไรลูกปะ่ะมีความสุขที่เราได้มารีวิวสิ่งที่คนเป็นผู้ประกอบการใจดี ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคมีคุณธรรมมีจรรยบรณเราคืนกําไรให้สังคมแบบนี้เราดีใจมากเรามีความสุขมากที่เราได้พาคุณผู้ชมมาพบสิ่งดีๆบรรยากาศดีๆแล้วมีความสุขแล้วก็อาหารยังมีอีกเยอะเลยใช่ไหมลูมมก,กม่มีมากกว่า100อย่างมีมากกว่าหนึ่งร้อยอย่างห้าร้อยเก้าบเก้าบวกขนมบวกน้ําตีเป็นหกร้อยห้าสิบแหละแค่นั้นน่ะจบเราเครื่องดื่มเขาอร่อยทุกอย่างเลยน้ําจิ้มนี่สุดยอดแล้วก็กุ้งปลาสุดยอดปลาให้เป็นตัวเลยแล้ว พวกอาหารมาเนี่ยไม่ได้แบบไก่กานะาาน,านี่เลยไม่อั้นเลยนี่นี่จานนี้ถ้าเราไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นที่เป็นอรลคาจานนี้หนะ้าร้อยนะเออเกือบพันเพราะว่าเนี่ยเขาให้อย่างดีเลยนะคุณผู้ชมและสดมากเลยสดมากเลยเนี่ยมาเลยก็มีทั้งอาหารซีฟู้ดมีทั้งอาหารฝรั่งใช่ไหมลูกมีฝรั่งด้วยใช่ไหมใช่ครับมีโซนปา ไอ้ขนมขนมมีอะไรไปตักมาให้คุณผู้ชมเร็วดูเร็วๆเออไปตักมาเดี๋ยวฟ้าจะมืดแล้วแล้วเดี๋ยวมันเกะกะเขาคนมันเดินออเนี่ยคุณผู้ชมอ่าโครทะเลเจริญนกรุงห้าสิบแปดไอสาขาหนึ่งสุขุมวิทเจ็ดสิบอันนั้นไม่สาขาแรกน,นี่นเขาเพิ่งเปิดได้สองอาทิตย์อยู่ที่องค์การสะพานปลาโอ้โหวิวดูสิคุณผู้ชมพระอาทิตย์ตกดินสวยที่สุดในโลกและที่สาคัญคุณผู้ชมมาตักตรงนี้ได้นะไม่จํากัดเวลาไม่อั้นด้วย จำกัดเวลาแล้วก็เนี่ยเขาจะเอากุ้งเนี่ยแบบหกตัวโลนะโลในสี่ร้อยห้าสิบเซนซื้ออยู่จันรู้นะมาเทใส่ให้คุณผู้ชมอ่ะตักได้เองให้มีความสุขสนุกสนานนะมาตักในนี้เลยแล้วต่อปลาเขาสวยอย่างกับสวรรค์นเนี่ยดูสิคุณผู้ชมยาวไปถึงโน่นเลยอ่ะอย่างกับสวรรค์เลยอ่ะนน,น่นน่ยแล้วก็รอบเลยนะคะนตะก,ก้องแพนไปหน่อยดิเนี่ยมีรอบๆคือน,นั่งตรงไหนก็มีอันนี้ให้ให้ตักเลยใช่ครับเนี่ยมีเขาเรียกตู้ปลาโัวนี้จะเป็นตู จจะเป็นปูปูทะเลแล้วก็คือมานะ่าคุณผู้ชมคือคุณผู้ชมนั่งตรงไหนก็มีสิทธิ์ที่จะตักตักแล้วก็มาย่างกินตักแล้วมาย่างกินเลยก็คือเอานี้หนีบเลยคือไม่ต้องกลัวไม่สดครับคืออันนี้หนีบเลยสดแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้นี้แม่ต้องแบบไม่สุภาพออกไปตั้งเยอะเลยเพราะอะไรมันเป็นมันมันตกใจอ่ะเขาเรียกคนที่ชอบปูทานไงปูทานอ่ะเอากลับทางนั้นบ้างแต่บอกเลยว่าน้ําจิ้มที่นี่นะนัมเบอร์วันเพราะแม่เป็นคนชอบกินเผ็ดไงคุณผู้ชม แล้วคุ้มมากห้าเก้าเก้าเปิดห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนฉันไม่รูกห้า <5 S 1> <5 S 2> ทุ่มแล้วมีวันหยุดยไหมม,ม,มาได้ทุกวันนะคะคุณผู้ชมเจ้าขามาได้ทุกวันแล้วบรรยากาศดีมากห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มแล้วก็ห้าร้อยเก้าเก้าบวกขนมบวกน้ําเป็นหกร้อยห้าสิบเอาง่ายๆอ่ะจริงๆมาหกสี่แปดนะะบวกเ็จทุกอย่างแล้วแล้วทุกอย่างอร่อยหมดอ่ะแล้วมันคุ้มเขาไม่ได้ให้มาเป็นแบบวิญญาณ คุณอกเป็นเส้นนี่ให้มาเป็นหม้อแบบนี้เลยไ,ไม่ได้แบบว่าผัดเป็นฐานแล้วก็ตักให้เป็นถ้วยแบบปิญญาานย่ไม่ใช่ปลาให้มาเป็นตัวตัวแบบนี้เลยแล้วก็มีหอยนางรมหอยนางรมนี่ไงเมื่อกี้เข้ามาแล้วแต่ว่าพอดีแ,<ต>แม่จะมีหอยนางมาแต่ว่าพอดีอันนี้คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่อยากจะกินก็ยำเองได้แล้วก็เทอนี้ใส่ถ้วยเดี๋ยวพอดีแม่ไม่กินของไม่สุกไงแม่กินของไม่สุกไม่เป็นแต่ว่าเขาจะมีชุดมาให้เลยสําหรับคนที่อยากกินหอยนางรมก็เทอนี้ ใส่ถ้วยเครื่องปรุงเขามีแล้วก็ยำยำยำเลยเยวจะให้ทําให้คุณผู้ชมดูสักอันหนึ่งไหม <S <S เดี๋ยว,ยวทําให้คุณผู้ชมดูสักอันหนึ่งก็ได้ทําให้คุณผู้ชมดูสักอันหนึ่งไงอันนี้เรามีน้ําจิ้มอยู่แล้วไงเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเราก็เอาเอาเานี่ยหอยนางรมนี่ใส่เลยทําให้ดูสักอันหนึ่งนี่นี่แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะแล้วก็อุ้ยคึยลงนี่ค่ะแล้วก็นี่เขามีเครื่องเคียง เครื่องเคียงอันนี้มาเอา้ามีขนมอาลรยผลไม้อะไรมีมะกอกตักมาเร็วตะเวนมาให้คุณผู้ชมก่ะดูนี่เห็นไหมครับคุณผู้ชมก็จะมีเนี่ยกระเทียมเจียวมีอ่ามีผักแล้วก็มีอ่าน้ำพริกเผาคุณผู้ชมแล้วเราก็ใส่ในน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เขาจัดมาให้เนี่ยแค่นี้กินได้แล้วว่ะคุณผู้ชมดูเสร็จน่ากินไหมเนี่ยยำหอยนางรมใส่น้ำจิ้มซีฟูด้ด เนี่ยน่ากินไหมตะกรงอินเสิร์ตสแล้วอันนี้ก็คือซาซิมิที่เราจะกินกับอ,อะไรเนี่ยแนย่หนุกับหน่อยใช่ไหมไหมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเค้กเค้กก็ดูน่ากินมากเลยอะ่ะเนี่ยคือหกร้อยสี่สิบแปดบาทได้ทุกอย่างทั้งเครื่องดืม่มทั้งอาหารทะเลทั้งอาหารญี่ปุ่นซาซิมิทั้งปลาเนี่ยกุ้งอบวุ้นเส้นทั้งหอยปลาหมึกแล้วเป็นเกล็ดพรีเมียมไซย,ยักษ์ทั้งนั้นเลยนะ่าคุณผู้ชมดูนี่เสิ เบเกอรี่ก็เป็นแบบพรีเมียมเลยแบบขายในห้างอะ่ะก็หนึ่งหลายร้อยเลยแบบนี้เลยนะอันเนี้ยคุณผู้ชมอัตกระด้งอินเสิร์ตหน่อยค่ะอินเสิร์ตหน่อยเห็นไหมคะสุดยอดเลยโอ้โหมาเลยมาเลยค่ะสุดยอดมากเดี๋ยวยังมีอีกนะคะคุณผู้ชมน้องเขาเนี่ยคนรอคิวเป็นพันเลยเราไม่แปลกใจเลยเราก็บอกตอนแรกมาคัอตากล้องแบบแม่จะลองไปเสี่ยงดูนะถ้าเขาให้ให้เราเข้านะ เราก็ไปไล์สดให้คุณผู้ชมดูมีความสุขแต่ถ้าเขาไม่ให้เราเขา้าเราก็ไม่ทะเลาะเขาเรา,าก็กลับบ้านเบาค่ะตะก้องอย่างนี้ไงแบบวันนี้โชคดีโชคดีเข้ามาถึงเ่มาเจอเจ้าของร้านเขาเลยเขาเมตตาให้ให้เข้ามารีวิวให้คุณผู้ชมดูไงให้เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้มามีความสุขกับคุณแม่ว่าประเทศไทยเราอ่ะน่าอยู่ที่สุดในโลกอ่ะสวยอย่างเนี้แล้วอาหารก็อร่อยที่สุดในโลกอ่ะแล้วก็ถูกแบบเนี้ย มันที่สุดแล้ว่ะเทเอามาเทเลยลูกจะได้สวยยกมาเดี๋ยวแม่เทเลยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเทเลยใจร้อนกัเธอฉันใจร้อนเทลงไปเลยค่ะเออบางคนเขาก็ดา่าแม่ใช้มืออ่ะแล้วถ้าใช้อีกทีหนึ่งแล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จเดี๋ยวคนดูหนีหมดเมื่อคนดูมันสมาธิเส้นเทลงไปเลยเออถ่ายออกมาจะได้สวยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม สุดยอดมีทั้งกุ้งหวานมีทั้งหอยเอหอยหวานหอยแข็งปลาหมึกยักษ์กุ้งยักษ์ปูไข่ก็มีปลาปลากระพงนึ่งซีอิว๊วปลากระพงอ่านึ่งอะไรคะนึ่งมะนาวแล้วนี่กุ้งอบวุ้นเส้นนี่ยังมีคนจะไป,ไปแล้วก็อันนี้ก็คือนี่แล้กอ็อินเสิร์ตยำหอยนางรมนะคะแล้วก็นี่อ่าอะไรนะอาซาชิม,ชมิปีนี้หกสิบห้าความจำลืมเสื่อมคุณผู้ชม แล้วก็มากินนะครับคุณผู้ชมจะขาะไม่จากัดเวลาห้าโมงเย็นถึงห้าทุมแล้วเนี่ยบอ่อปลามีทั่วเลยมีปูมีมีปูมีกุ้งคุณผู้ชมนั่งอยู่ข้างๆเอาหิคนีบเนี่ยมนีบเลยนีบตัวหนึ่งให้คุณผู้ชมดนนูนี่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 คุณผู้ชมเห็นไหมคะโอ้โหตัวใหญ่มากเลยหกตัวโลอ่ะโลละสี่ร้อยห้าสิบนานเนี้ยเนี่ยคุณผู้ชมหนีบอย่างนี้เลยสุดยอดคนรุ่นใหม่เนี่ย เขาฉลาเขาอจฉริยะเนาะสมควรได้ปกครองบ้านเมืองนนเนี่ย, <S <S ยเพราะว่าคนรุ่นเก่าอย่างฉันเนี่ยสมองมันฝ่อหมดแล้วไงคุณผู้ชมเห็นเห็นด้วยกับแม่ไหมว่าสมควรให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้บริหารบ้านเมืองนะอ่ะวันนี้อยากให้ฝากอะไรเพราะว่ามันจะนานไปมันกินมันจะเสียเวลาคนดูให้เขาแค่รู้ว่ามีอะไรบ้างฝากหน่อยอันนี้พูดเลยลูก โคเทเลสาขาเจริญกรุง58นะครับไม่อัน้นไม่จำกัดเวลานะครับก็อาหารทะเลมีกุ้งเป็นปูเป็นปลาปลาเป็นแล้วก็หอยนางรมเป็นนะครับคือมีซาชิมิด้วยค่าสมมุติว่าใครที่แบบชอบกินอาหารแบบโซนตกยุโรปฝรั่งเศสพิซซ่าลาาัญญามีหมดแล้วที่สําคัญคือ59ได้2เตาคือจะเป็นเตาอาจจะแยกเป็นเตา อ่านทะเลแล้วก็เป็นเตาหมูกระทะได้เลยครับ <c oughs> เอาเพื่อมีเตาตั้งใจอ่ะสิไม่ต้องใช่ไม่ต้องครับให้สองเตาเลยเขคืนให้สังคมแนมะ่ถึงบอกว่าลอไปแจ้งสังหลังยังไงก็แม่ลีน่าขอขอบคุณหนูนะที่หนูอายุยี่สิบแปดเองแต่หนูมีจิตใจที่ดีที่อยากให้ประชาชนนะ่ะคนไทยที่อยู่ในภาวะวิวกฤตเนี่ยได้กินอาหารดีๆถูกๆนะขอบคุณมากที่ข<ม>ายเพื่อเอาสังคมไม่เอากําไรขอให้หนูรวยเป็นหมื่นล้านแลเข้ากะหลาดหลักทรัพย์นะลูกนะโค้ดทะเล